นี่พวกคุณ พวกคุณสองคนที่จะขโมยกระเป๋าเงินคนท้องเหรอ
มีอะไรกันเหรอคะ
พอดีว่ากระเป๋าเงินคุณตกอะค่ะ แล้วสองคนนี้ก็หยิบกระเป๋าเงินของคุณไปแล้วด้วย
นี่เธอจะบ้าเหรอ ไม่เห็นมีกระเป๋าตังค์ตกเลย อย่ามาใส่ร้ายกันนะ
ไม่จริง ฉันเห็นกับตาว่าพวกคุณสองคนหยิบไปอะ
หุบปากไปเลย ถ้าไม่มีหลักฐานอะก็ไม่ต้องพูด แล้วนี่ป้า ท้องก็ต้องต่อแถวนะยะ นู่น ไปต่อท้ายแถวนู่น
ค่ะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจแซงคิวนะคะ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่ามันมีแถวอยู่ตรงนี้
ก็ไปสิคะป้า
อ๋อ
ท้องแล้วยังไม่เจียมอีกไปสมัครงานได้ไง
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวคุณต่อตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันอยู่ท้ายแถวเอง
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เออฉันว่าคุณลองเช็คกระเป๋าเงินคุณก่อนไหมคะ ฉันเห็นจริงๆนะคะว่าสองคนนั้นเขาหยิบไปอะค่ะ
ค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ตายแล้ว กระเป๋าตังค์ฉันไม่อยู่จริงด้วยค่ะ อุ๊ย ไปไหนอะอ๋อ ฉันคงจะลืมไว้ที่บ้านนะคะ เขาไม่คงไม่ได้เอาของฉันไปหรอก
แต่ว่าฉันเห็นจริงๆนะคะ ช่างมันเถอะค่ะ แปลว่าตอนนี้คุณคงไม่มีเงินติดตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้น คุณเก็บเงินนี้ไว้นะคะ เผื่อคุณต้องใช้อะค่ะ
อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลย
คุณเก็บไว้เถอะค่ะ เผื่อคุณต้องใช้ในยามฉุกเฉิน
ขอบคุณนะคะ คุณใจดีจังเลยอ่ะ เอางี้ เดี๋ยวฉันขอไลน์คุณไว้ก่อนนะคะ พอถึงบ้านแล้วฉันจะรีบโอนคืนให้เลย
ได้ค่ะ ฉันชื่อมุกนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ชื่อแก้วค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เช่นกันค่ะ คุณแก้ว คุณแก้วไหวไหมคะ เดี๋ยวยังไงฉันจะขอให้คุณแก้วเข้าไปข้างในก่อน เผื่อมีห้องน้ำนะคะ ขอโทษนะคะ ให้คนท้องเข้าไปข้างในก่อนได้ไหมคะ พอดีว่าตรงนี้อากาศมันอบอ้าวอะค่ะ เธอหายใจไม่ค่อยสะดวก
นี่หล่อน ถึงท้องก็ต้องต่อแถวนะยะ ถ้ารีบมากอะทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อเช้า
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันลงไปเข้าห้องน้ำชั้นล่างก็ได้ ล้างหน้าสักหน่อยน่าจะดีขึ้นค่ะ
ค่อยๆนะคะ
เสียใจด้วยนะยะ ส่วนมากอะ เวลาเขาเปิดรับสมัครงาน คนที่มาก่อนก็จะได้งานตลอดนั่นแหละ และฉัน ก็ต้องการงานนี้
นี่พวกคุณสองคนเห็นแก่ตัวแล้วก็ใจร้ายมากเลยนะคะ ก็เห็นอยู่ว่าเขาท้องอ่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นไงบ้างครับ พร้อมสัมภาษณ์ไหมครับ
พร้อมค่ะพร้อม
พร้อมค่ะ
ไม่ทราบว่ามากันครบหรือยังครับ
ครบแล้วค่ะ
งั้นดีเลยครับ เชิญเข้าไปข้างในเลยครับ
เออยังไม่ครบค่ะ ขาดอีกหนึ่งคน รอสักครู่ได้ไหมคะ
เออผมเกรงว่าจะไม่ได้นะครับ เพราะตอนนี้ได้เวลาสัมภาษณ์งานแล้ว ถ้าคุณไม่เข้าไปตอนนี้ คุณจะพลาดโอกาสในงานนี้เลยนะครับ
เออฉันขอห้านาทีได้ไหมคะ พอดีว่าเธอท้องอยู่ด้วยอะค่ะ เธอรู้สึกเหมือนจะหน้ามืดก็เลยอยากลงไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ นะคะ
คุณแน่ใจนะครับว่าจะรอ
แน่ใจค่ะ ฉันขอแค่ห้านาทีนะคะ เดี๋ยวฉันรีบโทรตามตอนนี้เลยค่ะ
งั้นผมให้คุณห้านาทีนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เชิญครับ
ค่ะคุณแก้ว คุณแก้วเสร็จหรือยังคะ พอดีว่าตอนนี้ทางบริษัทจะเปิดประตูให้เข้าไปสัมภาษณ์แล้วนะคะ คุณแก้วรีบมานะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเข้าไปรอข้างในก่อน ค่ะ รีบมานะคะ
นี่หล่อน ไหนเพื่อนคนท้องของเธอละจ๊ะ นี่ก็จะห้านาทีแล้วนะ เพื่อนยังไม่มาอีกเหรอ แต่ว่าก็ดีนะ ฉันจะได้ตัดคู่แข่งออกไปอีกคนหนึ่ง
ทำไมพวกคุณเป็นคนแบบนี้นี่ ก็เห็นอยู่ว่าพี่เขาท้อง แทนที่จะเห็นอกเห็นใจกัน
มาแล้วค่ะ
ทางนี้
ขอบใจมากนะ พอเธอโทรไปบอกอะฉันรีบออกจากห้องน้ำเลย
เกือบไม่ทันแน่ ดีนะที่ทัน
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้มากันครบแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาเริ่มสัมภาษณ์กันเลยนะครับ คนแรกครับ คุณแก้วครับ
ฉันค่ะ
ตามผมมาเลยนะครับ
โชคดีนะคะ
นี่แก ทำไมคนท้องคนนั้นได้ไปสัมภาษณ์คนแรกอะ
นั่นดิ
นี่ นี่มันความผิดเธอแท้ๆเลยนะ ที่ผู้หญิงคนนั้นได้ไปสัมภาษณ์คนแรก
ก็พี่เขาท้องก็ต้องสัมภาษณ์คนแรกสิจะให้เขารอนานๆได้ไงล่ะ
ท้องเหรอ ท้องแล้วไงอะ แล้วต้องทำดีกับมันด้วยเหรอ แล้วคิดเหรอว่าท้องเราจะได้งานนี้เลยอะ
นี่เธอ เธอฟังฉันให้ดีๆนะ เธอคิดเหรอ ว่าชีวิตมันจะเหมือนละครสั้นอะที่ทำตัวเป็นคนดีแล้วจะได้ดี ถ้าคนท้องคนนั้นมันได้งานไปอะพวกเราสามคนก็ตกงานสินะโง่
แล้วฉันก็ไม่สนหรอกนะว่าจะท้องหรือไม่ท้องอะ แต่ถ้ามันได้งานนี้ไปมันได้เห็นดีกันแน่
ฉันไม่ได้ช่วยให้เขาได้งาน ฉันแค่อยากให้เขาได้สัมภาษณ์เหมือนพวกเราทุกคน ทุกคนควรได้รับโอกาสดีๆเท่ากันไม่ใช่หรอ พวกคุณนี่ใจแคบจริงๆเลยอะ
ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละ งานนี้เป็นงานที่ฉันใฝ่ฝัน ฉันอยากเข้ามาทำงานที่บริษัทกันและกัน ฉันจะทำงานที่นี่
ใช่ แล้วที่นี่เขาก็รับแค่หนึ่งตำแหน่งด้วย แก ฉันว่านะเขาต้องรับมันเข้าทำงานแน่เลยอะไม่งั้นนะมันคงไม่ได้ไปสัมภาษณ์คนแรกหรอก
ไม่หรอก ไม่มีบริษัทไหนที่เขารับคนท้องไปทำงานหรอก
เอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้ผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับท่านประธานบริษัทของเรานะครับ เชิญท่านประธานครับ
ท่านประธาน
ใช่ ฉันเป็นประธานของบริษัทนี้ และวันนี้ฉันก็จะบอกกับเธอสองคนว่า เธอทั้งสองคนไม่ผ่านการสัมภาษณ์งานในวันนี้ บริษัทของเราไม่ต้องการพนักงานหัวขโมยอย่างนี้ กับอีกแค่เงินเล็กๆน้อยๆของคนท้องอ่ะ เธอยังกล้าขโมย แถมไม่มีน้ำใจให้กับคนท้องด้วย คนแบบนี้เราไม่ต้องการ คุณมุก
ค่ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณมาทำงานในตำแหน่งผู้จัดการของบริษัทกันและกันได้เลยนะ ส่วนเธอสองคน ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว การสัมภาษณ์วันนี้จบลงแล้ว เดี๋ยว กระเป๋าตังค์ฉัน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับดิฉันเข้าทำงาน แต่ว่าดิฉันมาสมัครในตำแหน่งพนักงานนะคะ เอ่อถ้าเป็นตำแหน่งผู้จัดการดิฉันไม่ค่อยมั่นใจว่าจะทำได้ดีหรือเปล่า เพราะว่าไม่ค่อยมีประสบการณ์เลยค่ะ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะ คนที่นิสัยดีแล้วก็ทัศนคติดีแบบเธอเนี่ยนะ เดี๋ยวฉันสอนงานให้เอง ฉันเห็นอะไรดีๆหลายอย่างในตัวเธอเยอะแยะเลย ทั้งเรื่องที่เธอ ให้ฉันยืมเงิน เธอช่วยเหลือฉันให้ฉันแซงคิว และยังมีน้ำใจโทรตามฉันมาสัมภาษณ์อีก ฉันว่าตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยเหมาะกับเธอที่สุดละ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เออ นี่ เงินที่เธอให้ฉันยืมไง ฉันคืนให้นะ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เธอก็มาเริ่มงานได้เลย เดี๋ยวฉันจะรอที่นี่
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะ